เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วกลับแล้ว หมดแล้ว เกลี้ยงแล้วครับ ประมาณ2 ชั่วโมง เสร็จเรียบร้อย แล้ว เช้ามีข้าวครับ เรียบร้อยไป ทีนี้จบแล้ว เกียร์จบแล้ว เสร็จเรียบร้อย นี่แดดทั้งวันนะครับ แดดทั้งวัน ดีแต่มีลม หน้าหนาวลมดีครับหน้าหนาว ลมทั้งวัน กัดฝูงนกหากินข้าวแล้วครับ กินข้าวแล้ว นกเอี้ยงนกเอี้ยง นี่อยู่ใส่รถแล้ว เรียบร้อย ที่ประมาณ3 ไร่3 ไร่ครับ หญ้าซะเยอะ อากาศวันนี้ครับ ตอนกลางวันครับ